ฮัลโหลสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการเฟอร์บานะ ตอนนี้ก็ จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ Rocksmite Welcome นะ welcome ไม่เกี่ยวนะชื่อเซิร์ฟ Rocksmite นะ welcome มันยินดีต้อนรับนะ ก็ ภาคนะบอกนะว่า คุณรีวิวไปแล้วนี่ก็อันนี้เขาเปลี่ยนแบบมานะเนี่ยแบบ ของเขา ก็สวยนะสวยมาก ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าคนเข้ามาก็สมัครพัดเลยโดยการ register เจ็ตเครื่องบินนะไม่ใช่ผมผุยเจ็ตไม่เครื่องบินนะ register นะ ทำตามให้แล้วก็หลักจบแล้วก็ออกเข้ามาเพื่อ save ตัวละครข้อมูลนะเพื่อการของหายเดี๋ยวค่าใครไม่ออกนะ ถ้าของหายก็มาโวยวายแบนนะ แอดมินจะแบนเลยเพราะแอดมินรำคาญไม่ยอมออกเองนะ ก็ login นะ login อย่างเงี้ย login login โอเคนะผมเป็น member นะในเซิร์ฟ เนี่ย ให้ดาวจุดสปานะ เพื่อออกมันก็โง่นะไปเงี้ย เนี่ยแล้วก็ตายนะเกิดใหม่นะ แต่บางคนโง่เองนะเขาไปอย่างเงี้ยแต่แล้วเขาพยายามอย่างเงี้ยเขาก็ตายนะ แต่บางคนก็ไปได้นะแต่ผมนะ จะไปเงี้ยดาวสปานะ ไปเลยนะ วุบ ตุ๊บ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 สู่การตายเราแล้วนะไม่ตายนะ เรามาไม่เสียเลือดเลยเนี่ย โอเคนะ คนอย่างเงี้ยผมข้างหน้าก็จะมี donate item free shop mini shop นะ ก็อันนี้ก็คือการ donate นะฮะ อันนี้ to money นะกดนะปุ๊บมันก็จะมีขึ้นนะกด enter แล้วคลิกที่นี่นะ โอเค นี่คือ ATM นาทีละ1 บาทนะบำ4มิลก็5 บาทเนาะ5 มิล อันนี้ก็คือก็มาเหยียบนะมันก็จะขึ้น เนี่ย เหยียบ VP ได้บิน DP 1เสร็จไม้1อันนะ protect 10 ขีดคูณ10 1อันนะครับ ก็ super VP ก็เหยียบละ บิน TP H เอาต้องทำอะไรคืออะไร เอาพวกบล็อกนะใส่หัวนะ แล้วก็มี2 7ลบ1อัน protect 20 22อันนะ อันนี้ก็คือตามนะ ก็รับอยู่นะเขาบอก game mode ครับ แอดมินนะ จำอะไรก็ช่างหัวคุณโอ้โห แรงมากนะ เดี๋ยวจำฟรีนะ ก็ไม่มีอะไรมากพวกเนี้ย เนี่ยพวกนี้อันนี้คือ จบนะจบ การสมัครอาชีพนะก็มีอย่างเงี้ยพ่อดูนะ อันนี้ของฟรีก็ไปเหยียบนะอุ้ยพี่โบอุ้ยอุ้ยนั่นมันสกิน ตกใจตกใจนะ อันนี้คือแอปเปิล พวกของใช้นะโอเค แต่มากก็ไม่ได้แจกนะผมทำเองนะ โอเค shop ก็ mini shop นะ โปรโมชั่นพิเศษนะ พิเศษเฉพาะช่วงโปร โมชั่น เดี๋ยวจะประมาณ50ถูก นะ ถือว่าถูกนะถือว่าถูก โอเคก็เนี่ยขายกับซื้อนะ โปรเจกต์เนี้ย เนี่ยบางคนถามว่าแพงไม่ต้องนะ หาเงินง่ายมากไม่ต้องมาบอกว่าแพงนะจ๊ะ โอเคนะก็คือดีกว่าซื้อนะเพื่อซื้อนะ อันนี้ผมก็ยังซื้อไม่ได้นะ แพงอยู่นะไม่แพงหาเงินง่ายแค่นี้แล้วคุณร้อยร้อยถูกนะฮะ เนี่ยในซอมบี้ยาที่เนี่ยมาขายกันได้นะ1 อัน50 บาท โอเค มานี่นะตามมันนี้ อันนี้เว็บเบิกนะเว็บของเซิร์ฟเวอร์และสมัยนะกดนะปุ๊บก็จะมีขึ้นนะ TS3 ก็เข้ามากันได้นะ nc ลักสมัย gmcolor.com นะฮะ โอเคอันนี้คือ HR นะ เนี่ยการ HR เข้าไปกดโม่กดมามาเลยนะ โอเค อันนี้นะ นี่คือคุกขังเกียร์นะ ให้อาหารได้เหมือนหมาของ ท่านเองตามสบายนะ เพราะคนเกียร์น่ะหัวหน้าเซลเขาก็ไม่ช่วยครอบไม่ค่อยชอบนะ อันนี้มันก็ไม่ กดแล้วปิดด้วยนะ ผมจะปิดให้เขานะ โอเคปิดนะ โอเค อันนี้คือ วับเอานะวับเอานะ เข้าไปนะบุ๊บ เนี่ยมันก็จะมีป้ายบอกแล้วว่าเราจะไปทางไหนฮะ ก็ได้ชื่อโหมดซอมบี้นะฮะ เนี่ยชื่อโหมดซอมบี้ เข้าไปคุณก็จะพบอลังการมากฮะ มีหัวยีราฟซอมบี้เกิดมาฆ่าพวกเราแล้วก็ไปเกิดใหม่ที่สปาแล้วก็จบทุย ไม่ใช่อย่างนั้นนะฆ่าซอมบี้ตามสบายนะ แค่นี้ Member Shop นะ เอ้ยนี่สปา นี่ Member Shop นะ Member Shop S M X นะฮะเข้าไปนะปุ๊บ เนี่ยก็ให้เมียหลายเรื่องนะเราตีไม่ได้เพราะชอบของเขานะเนี่ย เนี่ยกล่องมาซื้อได้ที่ Member Shop นะไป อันนี้คือ Big Shop นะ Shop Big นั่นเองเข้าไปแล้วก็เจออลังการนะ อลังการตาย เนี่ยแอปเปิลทอง ยาพิษนะอันนี้ยาพิษอย่าไปซื้อบ้านนะไม่ดีนะเอาไว้ให้คนโง่ๆกินเข้าไปแล้วก็ตายนะ โอเค เคแล้วก็ไม่มีอะไรมากสำนีเกาะอะไรคุณชื่ออะไรครับ เขาไม่ตอบ ไม่ได้ยินนะครับโอเค เปล่ากับสปาตรงนี้ หรืออย่างใครที่อยากไปสร้างบ้านก็มานี้นะ นะมันจะบอกว่า วูดโซน2นะฮะ เนี่ยวูดโซน2นะ เข้ามานะก็เป็นที่สร้างบ้านแต่สร้างบ้านนี้ไม่ได้ มันคือกัสบานะมาสร้างบ้านได้แต่จำนวนนั้นนะ โอเค ไป เหยียบหัวมันนะเหยียบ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 พอเหยียบพอพอ แค่นี้นะไปคือ พูดเดอสอง คืออะไรผมก็ไม่รู้ไปละ ปุ้มมันจะมาเกิดจุดตรงนี้นะฮะ เนี่ยอันนี้คือตีได้หรือเปล่าก็ตี ก็ตีได้แต่เราไม่เกียนนะเราเป็นพลเมืองดีนะ หมู่บ้านของ อันนี้ตีได้นะฮะรับรอง เราเล่นตีไม่ได้หรอครับ ปรินเตอร์เนี่ย สบาย นะก็ไม่นะโอเค และนี่คือด้านของสมายนะคือสตาร์ทนั่นเอง โอเคข้ามหมูได้ตามสบายคุณนะ ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเขาจะ ฟ้องหรือเปล่าว่ามาบุกรุกนะ ขอโทษนะผมหิวนะ ฆ่ามัน แค่นะก็ เรื่องวันนี้ไม่มีอะไรมากนะอีกอย่างนะวิธีการ จับจอยอาชีพนะ ให้คุณ JOBS จอย นะ JOIN นะแล้วก็ตามด้วยชื่อที่คุณจะ จอยอาชีพหรือถ้าคุณไม่รู้ให้คุณ นี่นะ WESE นะคนที่จะมีนะคุณก็เขียนตามเขาได้เลย เคลียร์นะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะ สวัสดีครับบ๊ายบาย บายบายบายแล้วมักแกะ